เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเอกใจบุญบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้มาร่วมทำบุญวันตัดหวายลูกนิมิต ที่วัดสแกซึงตำบลเกาะโพอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก และได้บริจาคเงินทำบุญ ห้าหมื่น บาท และได้ตัดหวายลูกนิมิตแจกผู้มาร่วมงานบุญพระเอกบิณฑ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้มาทำบุญเมื่อตอนวางศิลาฤกษ์ และหล่อพระประธานในอุโบสถร่วมทำบุญมาโดยตลอด จากการชักนำของคุณบุญหลายบุญเพื่อนผู้กำกับภาพกองถ่ายทำได้นำดารานักแสดงมาทำบุญหลายครั้งที่ผ่านมาในการสร้างพระอุโบสถ ขออนุโมทนาบุญสาธุ สาธุ สาธุ
ได้ ชมนะครับในส่วนของวัตถุมงคลที่เป็นหินหยกเขียวนะครับ วัตถุมงคลที่เป็นหินหยกเขียวหรือว่าลูกนิมิตหยกเขียวของพวกเรานะครับซึ่งนำมาจากประเทศอินเดียนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ คุณบรินะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางเจ้าว่านะครับเดี๋ยวให้ มอบวัตถุมงคลก่อนนะครับให้ทางพระเดชพระคุณท่านพระครูแล้วก็พระท่านท่านพระคุณศรีสัมปันโนได้มอบวัตถุมงคลนะครับให้กับทางคุณบรรลือฤทธิ์ก่อนนะครับอันนั้นก็จะเป็นมีดที่ระลึกนะครับ ก็จะเป็นมีดที่ระลึกนะครับที่เตรียมไว้นะครับ
พี่หนึ่ง
เป็นมีดมงคลนะครับ วางของที่ระลึกนะครับ เชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาสุขด้วยนะครับ เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
หนึ่งสองสามครับค้างไว้นะครับหนึ่งสองสามครับ มือถือครับเรียบร้อยไหมครับมือถือครับ
กล้องนี้ด้วยนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยครับ
มงคลให้ กับญาติโยมที่มาร่วมบุญกันนะโดยเฉพาะวันนี้ คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ทำบุญกับทางวัดของเราห้าหมื่นบาท นะห้าหมื่นบาทท่านขอบัญชีวัดเมื่อสักครู่ นะก็เป็น
ท่าน อาจารย์พระมหาประชุมนะครับ ท่านเพิ่งจะกลับเข้ามาที่วัด ตามประเพณีโบราณโบราณนะครับในช่วงตัดหวายลูกนิมิตนั้นผู้ที่เป็นเจ้าอาวาสนะครับที่ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ท่านจะต้องออกจากอารามนะครับไปจนกระทั่งไม่ได้ยินเสียงฆ้องไม่ได้ยินเสียงประทัดนะครับแต่ว่าพอไปจนกระทั่งนะครับเราไม่ได้ยินเสียงนี้ท่านถึงกลับมานะเพราะว่าโดนโทร โดนโทรไปถามบ่อยว่างั้นเจ้าว่าไปไหน <laughs> ก็เป็นประเพณีโบราณนะครับครับก็ขณะนี้นะครับเดี๋ยว ทางพี่น้องทุกท่านเลยนะครับได้ ร่วมนะครับทำบุญกับทางแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆท่านนะครับนะท่านได้มานั่งอธิษฐานจิตนะครับที่สำคัญนะครับเจ้าตำรับจระเข้มหามงคลนะก็คือจากวัดดงบัวลอยมีคนนะครับเดินมาทางด้านนี้เลยนะ ในช่วงนี้นะครับนะถือว่าเป็นการประสานงานเนื่องจากว่างานของพวกเรานั้น สวยงามมากเลยนะครับเป็นงานที่สวยงามมากพุ่มกับยิ้มนะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับนะเราก็จะได้พักครับ <laughs> คือคือที่ยิ้มนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับที่มาร่วมกันวางแผนงานกันนะครับท่านยิ้มตลอดไอ้ที่ยิ้มนี่คือโล่งอกนะครับที่งานออกมาสวยงามไม่ได้ยิ้มเรื่องอื่นนะครับ เออแล้วก็งานนะครับทุกท่านนะครับสวยงามจริงๆเชิญเลยครับลูกน้องของพี่พงษ์วิทย์นะครับนะอ่าบอยนะครับนะบอยเอ่ยพลเอ่ยนะครับเดี๋ยวมาเจอทางท่านพระอาจารย์มหาอูท่านนิดหนึ่งนะครับท่านจะได้ให้พวกเราได้ช่วยงานเตรียมความพร้อมอย่างที่ผมพูดเสมอนะครับนะถ้าเตรียมความพร้อมซักซ้อมดีเวทีจะเป็นของเราทุกคนชมมากเลยนะครับผมก็ได้เอ่ยในไลน์กลุ่มด้วยนะครั้งนี้อาจารย์พระมหาประชุมท่านบอกว่านะ ตัดรอบเดียวพอ ตัดรอบเดียวพอเจ้าวาดป่วยนะครับเรื่องนี้ นะเพราะเจ้าวาดนอนตีหนึ่งตีสองจำวัดประมาณนั้นเลยนะครับนะเห็นหน้าทุกคนปลื้มอกปลื้มใจแล้วนะครับก็ ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนร่วมกันเนี่ยนะครับนะก็ต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆนะกับ
มีหินหยกนะครับจากอินเดียก็คือลูกเกดอ่าลูกเกดอยู่ด้านในที่ตัดมาแล้วนะครับเขาบอกวันนี้ตัดห้าลูก ใช่ไหมห้าห้า ห้ามีดก็คือห้ามีดนะ ถ้าใครตัดแทนผมอ่ะ ใครตัดแทนผมอ่ะ เสียดายไม่ได้มาตัดเลยเอาคราวนี้ก็แม่เอ่อ เดี๋ยวแม่มาอะไรแม่แม่มาบวชพระใช่ไหม ลูกแม่บวชป่ะ หลานบวชใช่ไหม อ๋อ อ๋อแม่มาจากท่าไม้ เดี๋ยวแม่ต้องรำนะ เดี๋ยวแม่รำแล้วแม่จะได้บุญสุขภาพแม่จะได้แข็งแรง เอาใจโมมา เอาไปแม่มา วันหนึ่งสามวันห้าวันเจ็ดวันเราตั้งอยู่ในศีลในธรรมแค่วันเดียวก็มีบุญมากมหาศาล